สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพามาลงน้ำ ล่าปลาคางดำครับพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้วครับไม้นี่ วันนี้มื้อนี้ว่าง พาพี่น้องมาล่าเบิ่งว่า มื้อเช้านี่ขึ้นหัวเต็มเลยพี่น้องแต่มันสิถือม่องบ่ ขายหกเส้นพี่น้อง ขายหกเส้นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขอตัวใส่ก่อน ตอนใส่ผมจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับเดี๋ยว ผมจะถ่ายเบิ่งตอนลงไปยามน้ำกัน ไปยามตอนแล้วครับตอนลงไปยามน้ำกันเอาปลาเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะหมานบ่พี่น้องจะหมานบ่ รอติดตามครับผมเดี๋ยวไปยามน้ำกันครับผม ในเวลาแล้วครับพี่น้องชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ ผมใส่เบิ่งยางพุ่นนั่งอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่น นั่งอยู่โคอยู่พี่น้องพุ่น ลิงสแมัครับผม เห็นบ่พุ่น <laughs> พุ่นพี่น้องเห็นบ่ มานั่งเบิ่งผมเสยอยู่ ผมตีน้ำนี่บ่หั่นนะ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันครับ พอได้ปนบ่พอได้ย่างมาโอ้โห ปฏิโทน้ำก็เย็นคักแท้ โอ้ย มันบ่ตีงคิงเลยพี่น้องเอ้ย หืม โอ้ยปลาบักลายนึงได้ไปใส่เบิดวะ มื้อเช้าขึ้นหัวเป็นน้ำดำอยู่ โมเมนแนวแล้วผมว่านี่มันหูแล้ว ได้พอสามตัวบ่เลย โอ้ยเนี่ยได้กินข้าวในดอกอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย นี่พอสองตัวบ่เลยพี่น้อง หืม อุตส่าห์ดังสีดังไฟอะไรบ้างหั่นน่ะ โอ้ย ปลาบักลายเลยพี่น้องมาเศร้าขึ้นหัว แย่อยู่ โอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นี่พี่น้องเห็นแล้วตัวหนึ่งนี่ อ้าวตัวหนึ่งแล้ว เอา เห็นแล้วตัวหนึ่งพี่น้องไป เห็นแล้วตัวหนึ่งแล้ว มีจักตัววะสองตัววะ พอได้กี้นะเจ้าที่เจ้าทางเลย ลูกหลานบ่เอาหลายปานนั้นดอก ลูกหลานขอกับข้าวกับน้ำไม่ซื้อดอก โอ้ย อืม ตัวสองพี่น้องตัวสอง เห็นแล้ว นี่ครับตัวสอง เอาได้จี้แล้วได้จี้แล้วสองตัวก็จี้แล้ว มันหูมันสลาดพี่น้องหูสลาดแฮง อู้ตัวสามอยู่พุ่นพี่น้อง อ่าได้จี้อยู่นะ บักใหญ่เลยวะ ปลายามนี่มันสลาดได้พี่น้อง อู้บักใหญ่เลย จะชี้สร้างให้ กับเขาอยู่ดอก นี่พี่น้อง โอ้มาข้างดำ เอาได้จี้เกลืออยู่ดอกพอได้กินกับส้มตำนี่ สามตัว นี่พอสี่ตัวปะ อ๋อ สามตัวก็ โอ้ มันสลาดแห้งพี่น้องปลา คนเล่นหลายมันก็เลยหู สามตัวพี่น้องสามตัว อืม สามตัวพอ หมามุยหลายหลายพี่น้องหมาตำแย่นี่ นี่ ปลาหมาตำแย่เด้พี่น้องนี่หมามุยเห็นบ่ อยู่โดนเมื่อไหร่เด้พี่น้องขั้นไข่ นี่มีแต่หมามุยเด้พี่น้องนี่ หมามุยหลายหลาย นี่ มีแต่หมามุยหมาตะแง่พี่น้อง คัน หมานี่อยู่โดนบ่ได้เด้พี่น้อง หมามุยหลาย แม่นหมดนี่ นี่พี่น้อง นี่แต่ปลาหมาตะแง่เลยอยู่นี่ เดี๋ยวรอฟื้นเป็นทานก่อนครับ เดี๋ยวใส่ปลากัน เก็บผัก กินกับส้มตำพี่น้อง กระถินหน่อย ฟังนี่มากระถินหน่อยครับฟังพูดมากระถินใน ตอนนี้กำลังแซ่บนี่ ตอนนี้พอแล้วพี่น้องกินบ่เบิดดอก โอ้ทานงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทานดีมากเลย โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เออเอา สี่ตัวพี่น้องสี่ตัว ปลาสี่ตัวครับ เอ้ย โรยเกลือก่อน ฮ้อนแห้งพี่น้องเริ่มฮ้อนแล้ว เกลือโรยเลย เนื้อห่อนี่ผมเอามาไว้ตรงนี้โดนแล้วครับพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้ว มานี่ก็ใส่เลยแหละ เรียบร้อย รอปลาสุกพี่น้อง ได้สี่ตัวครับพอได้กินกับส้มตำอยู่ดอก ถือว่าบ่แห้วครับพี่น้อง นี่ครับผม โอเคครับผมรอสุกกินน้ำกันครับผม สุกแล้วครับผมพี่น้องสุกแล้ว โอ้โห กินกับส้มตำพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปไปครับผมขึ้นโต๊ะครับผม สุกแล้วโอ้โห นะพี่น้อง สุกแล้วครับผม สองตัว สามตัว สี่ตัว ซื้อข้าวเจ้ามากครับผม พอดีว่ามากินข้าวเที่ยงพอดีแหละ เทลงเลย เอานี่ละ จวดจานเลย อืม ตำแหน่งมาได้โอ้อันนี้ห้องอะไร เอ้ย ขนมจีน ของแท้เลยพี่น้องบาดนี่ บาด เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางก่อนพี่น้องเลี้ยงเจ้าที่ก่อน เอาปลากินหัวปลาเนาะเจ้าที่เนาะ กินหัวปลาแหละเพิ่นว่า เอากินหัวปลากับส้มตำ งวดหน้าให้มันมันกว่านี้เด้อเจ้าที่เอ้ย เอานี่ละกินใกล้ลูกใกล้หลานนี่ละเอา กินน้ำกัน กินน้ำลูกน้ำหลานนี่ละ มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับผมแล้วล่ะครับ อืม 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 ปลาคางดำถือสี่ตัว มันหูจักแต่ใคร คนมันดักดุพด ปลามันเลยเรื่อง นี่แต่หมามุ้ยเนี่ยพี่น้องเสียนี่ ปลาหมามุ้ย ปลาคางดำเนี่ยไข่แล้วพี่น้องเห็นบอกไข่มัน ไข่แล้วไข่เบิดปีเพิ่นนี่ สิให้มันสูญพันธุ์บ่มีสูญพันธุ์หรอกพี่น้องคางดำ ลิงสแมัอยู่นี่ละ ลิงสแมัที่ผมทายเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ลิงสแมั ปลามันเหลือซ้ำนี่ละ นอกนั้นเขาถมทีมาแล้ว ปลาพี่น้องมันจ่อยๆเลยเบิ่งเนื้อที่แล้ว เนื้อปลาคางดำ อืม อืม โอ้ยมันแท้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใช้มือเลย อืม คุยตำมะฮง อืม อืมพี่น้องอืม อืม โอ้ย กินร้อนๆพี่น้องกินสดๆจังแซ่บปลาคางดำมันเอาไว้ อืม อืม แซ่บ มันกระถินอ่อน ไปซื้อเขามีแต่เงินมาเลยเข้าตลาด กำละสิบบาท ห้าบาทห้าบาทแทบผมมีแล้วซุมือ อืม อืม ไข่แล้วเห็นบ่เนี่ย ไข่ตลอด อืม ฮ้อนแดดแล้วพี่น้อง อืม แดดไรแล้ว อืม เนื้อขาวโบ๊ะเลย สี่ตัวพอดีห้าตัวสี่ตัวห้าตัวกำลังกิน อืม อืม แซ่บ พี่น้อง อืม ครับพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิป ออกทำมาหากินเนาะของคนอีสานบ้านเฮานะครับผม ว่าจะอยู่ภาคใดก็แล้วแต่ละ ของชีวิตชาวบ้านออกมาดักมองแล้วก็มาย่างปลา กินข้าวเที่ยงครับกับส้มตำนะครับผมตำส้มไปซื้อเขามาครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งกันมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมเด้อครับพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับ ว่าบ่าวปูสิพาพี่น้องไป ลงเบ็ดทางใดหรือเฮ็ดเมนูหยังกินนะครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยเนี่ยครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อครับพี่น้องดูแลสุขภาพกันครับไปแล้วครับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ